นี่เก้ากี้มาทำอะไรคะ
ของให้
มาซื้อของให้พี่ตี้ค่ะเอาไปเดิน มีอะไรบ้างอ่ะจะเอาอะไร
แป๊บนึงนะพี่ที่ต้องการมาม่าเกาหลี
พี่ตี้ชอบมาม่าเกาหลี
อ่าเป็นซองสีดำๆอ่ะ
ไหนอ่ะซองดำๆอยู่ไหนอ่ะ
หาอยู่
หาอยู
ไม่ใช่สีอะไรนี่คือที่ขน่ม
่ ไม่ใช
กี่ทาง
อ๋อทางไหน
ไป
ทางนี้มีไหม
มีแต่ของเล่น
ไม่มีอ่านมาทางนี้กลับมาทางนี้ มาทางนี้อ่ะทางนี้ เดินมาทางนี้สิ ทางนี้สิ
ดูไปเรื่อยๆก่อน ต้องใช้อะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดู
ไม่รู้ ต้องของพี่ตี้ก่อนสิ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ซองสีดำไม่มีคนดูก่อน ไม่ถ้ามีคนก็ไม่เป็นไรก็ได้
สีดำนี่ไงสีดำอยู่ข้างบนนี่ไงนี่ไหม นี่ไหม
ใช่อันนี้แหละ
นี่เหรอ
เออแต่ผมไม่เอาตอนสีแดงแล้วกันนะคะเอาอีก
อ่ะ
อันนึง
เอาสอง อะไรอีก
ที่ต้องการอะไรอีกเนาะ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ใช่เหรออันสองเล็กๆนี่ก็ใช่เหรอ
อันนี้มันเล็กเกิน
เหรอเล็กเกินกินไม่อิ่ม
ไม่ใช่กินไม่ดีอันนี้มันของเด็กแล้ว
แล้วก็คิดแคทอ่ะอยู่ไหนคิดแคท
คิดเชฟ คิดแค่ พอดีคิดแค่ของคิดที่ไม่ได้ดูดูตรงนี้ก่อน แม่ทำ
เอออยากได้หยิบมาเลยตัวเองอยากได้หยิบมาเลย
เอาเรื่องเรื่องให้คิตตี้ก่อน
ตรงไหนคิดแคทอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้คิดแคทไม่ว่าอยู่ตรงนี้ ตรงเข้าไปตรงนี้ดู ตรงเข้าไปตรงนี้ อ่ะลูก หลบทางนี้ก็ได้ เดินเร็วๆเดินเร็วๆไป
คิดแค่
คิดแคทกับอะไรนะกับ
เจลลี่แบร์
จอลลี่แบร์อ่ะปะจอลลี่แบร์ด้วยปะ
คิดแค่คิดแค่ สวัสดีคิดแค่
ทางนี้ นี่ทางนี้ค่ะ
อ๋อ
ทางนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ไงไม่เห็นแล้วนู่นนู่นนู่น
แม่ตาดีจัง
ไหนอ่ะ นี่ไงข้างบนนี่ไงคิดแคท
นี่ อ่ะ
อืมเอาหยิบ เอาอันเดียวเหรอ
เออ
เอาอีก อือหือ
เอาไม่เหมือนกันก็ได้
อือหือตัวเองอยากจะกินไหม ตัวเองจะกินไหมตัวเองจะกินก็หยิบเอา
อันนี้ไม่เอากลัวพี่เตี้ยอ้วนใหญ่เกิน
ทำ อืม ของเก้ากี้
ของพี่ตี้สองอัน
ของเก้ากี้ล่ะ
ของยังไม่เสร็จ
หนูยังไม่เอาใช่ไหมหนูไม่เอาคิดแคทใช่ไหม
หนูเอาอยู่เดี๋ยวเรื่องของพิตตี้คน
เอาก็หยิบให้มันเสร็จสิเดี๋ยวจะได้เดินกลับมา
อะไรเงี้ยของเจลลี่แบร์เจลลี่แบร์
คิดแคทอ่ะ เอาเร็วๆตะกร้ามา
นี่ไงเจลลี่แบร์
นี่ไงอันใหญ่ก็มีนะ
แล้วไหน
นี่อันใหญ่ก็มี
เอานี้เลยไอ้ของพิตตี้
โอเค ไป หมดแล้วนะของพี่ตี้ครบแล้วนะของตัวเองอะไร
เออต่อไปก็ของหนู
ของหนูเอาอะไรคะเดินค่ะหิ้วสองตักหิ้วสองหู ไปหนีบมือตัวเองร้องไห้แจ๊ก
เดี๋ยว มาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ
แต่ก็อยากได้
อืม ตังไม่พอนะ มาเร็วเร็วเร็ว
เขาบอกว่าต้องรับโอชินให้หมด
เออมามาเร็วๆไปเอาของตัวเองเร็วๆหิวข้าวแล้วเนี่ย
อืม
ไหนเอาขึ้นมาดูซิของพิตตี้นะ เอาขึ้นมาโชว์ซิของพิตตี้นะ โชว์บอกพิตตี้ซิว่าได้แล้วก็กี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
นี่ไงเอาหยิบขึ้นมาก่อน หยิบขึ้นมาก่อน อันนี้ของใคร
ของพิตตี้
โอเคได้แล้วค่ะ